โยนลงไปทั้งบ่อนู่นครับ
ลงน้ำไหม เอาไว้ข้างของนั่งแล้วนั่งยองๆชี้มา อย่างเงี้ย มานี่มายืนตรงนี้ อ่ะนี่ นั่งยองนั่งยองนั่งยอง
ให้มันจบตรงนี้ก่อนครับ
เออ ชี้ ชี้ไปดิชี้ตรงมือ
ยาวๆไปดิ
ครบที่แต่เอาเลยจบลงไปหน่อยก็ได้ลงมาลงมา
นี่มันรู้ป่ะ
ไม่รู้พี่
ใส่ไปก่อนใส่ต่อแล้ว
ของเราใช่ปะของใครของเรา
ไม่ใช่ครับ
แต่เราพกมา
ผมไม่รู้ว่ามันผมอยู่ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋าเราสะพายอยู่
ครับ
แล้วเราโยนทิ้งถูกไหม
เอาพี่อัดคลิปให้ผมรับสารภาพเนี่ยพี่
ไม่เป็นไรมีคลิปอยู่